ทำไมเราถึงติดอยู่กับอดีต โดยลับสมองเติมพลังใจ ลองฟังผมนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองยังติดค้างอะไรบางอย่างในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความเสียใจ หรือคนบางคนที่คุณควรจะปล่อยไปนานแล้ว คุณไม่ได้แปลกครับ คุณเป็นมนุษย์แบบสมบูรณ์ที่สุด ก่อนเริ่มคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าลับสมองเติมพลังใจ ช่วยให้หัวใจคุณอุ่นขึ้น ฝากกดไลค์ กดซับ และแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักนะครับ มันคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เราสร้างคลิปใหม่ๆ
1. สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้จำอดีตเพื่อปกป้องเรา เราจำสิ่งที่เจ็บปวดได้ดี เพราะสมองต้องการให้เราไม่เจ็บแบบนั้นอีก นี่คือกลไกการป้องกันตัวเองที่สำคัญ แต่ปัญหาคือมันมักจะปกป้องเราเกินไป บางครั้งสมองจึงดึงเรากลับไปคิดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แม้เวลาจะผ่านไป เราอาจโตขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น แต่ความทรงจำเก่าๆเหล่านั้นยังสามารถทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเหมือนเดิม มันเหมือนสมองกำลังพยายามสอนบทเรียนเก่า ทั้งที่ตอนนี้เราอาจไม่จำเป็นต้องเรียนซ้ำอีก การเข้าใจสิ่งนี้ช่วยให้เรามองอดีตด้วยความใจเย็นมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดซ้ำๆ เพื่อให้เราไม่ถูกอดีตควบคุม แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือในการเติบโตแทน
2. เราติดอดีตเพราะเราให้ความหมายผิดกับมัน หลายคนคิดว่าอดีตคือสิ่งกำหนดอนาคต แต่จริง ๆ แล้วอดีตเป็นแค่ข้อมูลไม่ใช่คำตัดสิน ถ้าคุณให้ความหมายว่าเหตุการณ์นั้นทำให้ฉันไม่มีวันดีขึ้น คุณก็จะติดอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นมันคือบทเรียนที่สอนฉันในเวลาที่ฉันยังไม่เข้าใจ คุณจะเดินต่อได้ทันที
3. บางคนไม่ได้ติดอดีต แต่ติดตัวตนในอดีต คุณอาจคิดว่า ตอนนั้นฉันเคยมีมากกว่านี้ ตอนนั้นฉันเคยเก่งกว่านี้ ตอนนั้นฉันคือมีความสุขจริง ๆ และคุณพยายามตามหาตัวเองในอดีตจนลืมมองตัวเองในวันนี้ แต่ความจริงคือตัวตนในวันนี้คือเวอร์ชันที่แข็งแรงที่สุดแล้ว เพราะคุณรอดมาถึงตรงนี้
4. เราติดอดีต เพราะเราไม่เคยให้อภัยตัวเองจริง ๆ หลายครั้งเราคิดว่าเราปล่อยผ่านแล้ว เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จบไป แต่ความจริงคือ ข้างในลึกๆ เรายังไม่ให้อภัยตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว เรายังโทษตัวเองที่ตัดสินใจผิด เรายังคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านั้น เรายังรู้สึกว่าตัวเราในวันนั้นไม่ดีพอ และยิ่งเราย้ำความคิดนี้ซ้ำๆ เราก็ยิ่งติดอยู่กับภาพเดิมๆในอดีต ตราบใดที่คุณยังโทษตัวเอง คุณจะไม่มีวันเดินออกจากอดีตได้จริง เพราะสมองจะพาคุณกลับไปทบทวนซ้ำๆ เหมือนต้องการให้คุณรับโทษอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่การลงโทษตัวเองไม่มีวันทำให้คุณดีขึ้น มีแต่จะทำให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การแก้ตัว แต่คือการยอมรับว่า ตอนนั้นฉันทำดีที่สุดเท่าที่ฉันเป็นในวันนั้น และเมื่อคุณยอมรับได้แบบนี้ ความทรงจำเจ็บปวดจะไม่หายไป แต่มันจะหยุดควบคุมคุณ Sometimes letting go starts with forgiving yourself first แปลว่า บางครั้งการปล่อยวางเริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเองก่อน และเมื่อคุณเริ่มให้อภัยตัวเอง คุณจะพบว่า อดีตไม่ได้น่ากลัวเท่าเดิม เพราะสิ่งที่เคยจับคุณไว้ไม่ใช่เหตุการณ์นั้น แต่เป็นตัวคุณที่ยังไม่ยอมปล่อยตัวเองให้ไปต่อ 5. แล้วเราจะหลุดจากอดีตได้อย่างไร ผมจะบอกให้แบบง่ายที่สุดนะ ให้ถามตัวเอง 3 คำถามนี้ 1. เรื่องที่เกิดขึ้นสอนอะไรเรา 2. ถ้ากลับไปได้ เราก็ยังจะทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในตอนนั้นอยู่ดี จริงไหม และ 3. วันนี้ฉันอยากเป็นใครมากกว่าเดิม ถ้าคุณตอบได้แม้เพียงข้อเดียว คุณกำลังก้าวออกจากอดีตแล้ว โดยไม่รู้ตัว
จำไว้นะ อดีตไม่ใช่บ้านของคุณ มันเป็นเพียงห้องเรียน คุณเข้าไปเรียนได้ แต่คุณไม่ต้องอยู่ที่นั่นทั้งชีวิต และเมื่อคุณกล้าเดินออกมา คุณจะพบว่าปัจจุบันไม่ได้ต้องการให้คุณสมบูรณ์แบบ มันต้องการแค่ตัวคุณที่พร้อมเริ่มใหม่อีกครั้งเท่านั้น คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิดจริง ๆ นะครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยปลุกไฟในใจคุณ หรือเติมแรงเล็กๆ ให้คุณเดินต่อ ฝากกดไลค์ กดซับและแชร์ เป็นพลังให้ช่องลับสมองเติมพลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยประกายใหม่ๆนะครับ